สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับการแพทย์8นาที เย้ การแพทย์8นาทีครั้งนี้ครั้งที่ 764 แล้วนะครับ ผมประจำวันนี้วันที่ 16 ธันวาคม 2563 นะครับ อยู่กับผมนายแพทย์โอฬาริก มุสิกวงศ์นะครับ วันนี้ก็มาดึกอีกครั้งหนึ่งนะฮะ เที่ยงคืน 20 นาทีนะฮะ อย่างไรก็ดีเราก็ทำนะฮะ มีคนบอกเยอะเลยนะว่าแบบ หมอทำดึกมากเลยนะครับ ก็ ไม่รู้จะทำยังไงฮะ เสร็จงานตอนนี้ คือบางทีก็ต้อง อ่านหนังสือเตรียมข้อมูลก่อนไงฮะนะครับ มันก็เลยต้อง กินเวลาสักระดับหนึ่งทีเดียวนะ หลายอย่างมันก็เป็นข้อมูลใหม่นะครับ ต้องมีการเตรียมนะครับ โอเค ท่านใดเข้ามาแล้วภาพและเสียงเป็นอย่างไรบอกกันสักนิดหนึ่งนะฮะ นิ่งไปแล้วนะฮะ ภาพและเสียงชัดเจนเนาะคุณเข็มจิลานะครับ โอเคถ้างั้นหมอไปต่อนะฮะ คุณพิมลพันธ์สวัสดีครับ โอเค วันนี้มาพูดเล่มนี้ต่อนะครับภาพกับหน้ากับหลังอีกแล้วนะฮะ Minimal Stimulation and Natural In Vitro Fertilization นะครับ การกระตุ้นการทำเด็กหลอดแก้วนะ แบบใช้ยาน้อยนะครับ หรือ การทำ รอบเขาเรียกรอบธรรมชาตินะครับนะแบบไม่ต้องใช้ยานะครับ โอเค อันนี้ต่อนะฮะ นี่นะหน้านี้นะฮะ มีวงขีดๆไว้นะครับ ก็ต้องบอกว่าโอ้ จริงๆครับว่า natural cycle IVF หรือเด็กหลอดแก้วแบบที่แบบไม่ต้องใช้ยาเนี่ยนะครับ เป็นวิธีการดั้งเดิมที่สุดนะตั้งแต่ทำเด็กหลอดแก้ว ซึ่งเด็กหลอดแก้วคนแรกเนี่ย เกิดเมื่อปี 1978 นะหลุยส์บราวน์เนี่ยก็ใช้วิธีนี้นะครับ natural IVF นะครับ แต่ปัญหาคือ พอ natural IVF ทำเด็กหลอดแก้วแบบธรรมชาติเนี่ยนะครับ ปัญหาคือเราควบคุมการตกไข่ไม่ได้ ย้ำอีกทีนะ เราควบคุมการตกของไข่เนี่ยไม่ได้ ถ้าเขาจะตกอยู่เฉยๆเขาก็ตกนะ เพราะฉะนั้น ซึ่งหลายๆครั้งเนี่ยเป็นการตกตอนแบบ ค่ำมืดดึกดื่นนะ แล้วก็คุณหมอเจ้าหน้าที่เนี่ยจะต้องทำการเก็บไข่ตอนกลางคืน รวมทั้งคนไข้ก็ต้องมาโรงพยาบาลตอนกลางคืนด้วย ซึ่งถือว่าเป็นปัญหามากระดับหนึ่งนะครับ สมัยก่อนก็ต้องตรวจวัดฮอร์โมนกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ทำได้ยากนะทำได้ยาก เพราะฉะนั้นเขาก็เลยหาวิธี เฮ้ยทำยังไงอ่ะเราถึงจะควบคุมการตกของไข่ได้นะครับ ในช่วงปี 1980 เนี่ยก็เริ่มมีการใช้ฮอร์โมนตัวหนึ่งนะที่ชื่อว่า GnRH agonist นะครับ ใช้ยับยั้งนะใช้ยับยั้งการตกของไข่นะครับ ในสมัยก่อนที่เป็นโปรโตคอลที่นิยมใช้เนี่ยเขาเรียกว่า long protocol นะครับก็คือใช้ agonist นะครับ ยาวเลย ซึ่งตอนที่หมอ train ก็ไม่ทันนะครับไม่ทันแล้วหมอเริ่มใช้โปรโตคอลที่สั้นกว่านี้นะครับ แล้วก็เริ่มใช้เขาเรียกว่า antagonist protocol ด้วยสรุปว่ามันเป็นชื่อสูตรการให้ยากระตุ้นตกไข่ ซึ่งเนี่ยครับมันเป็นหลักการเมื่อของ1980 เนี่ยโอ้ไม่ใช่สิ ก็ 30 ปีที่แล้วนะครับนะ30-40 ปีที่แล้วเนี่ยที่นิยมใช้การพอ control ได้เนี่ยนะครับ ตอนนี้การทำการรักษามันก็ง่ายขึ้นนะครับ เราสามารถมาทำให้ไข่ตกในช่วงเวลากลางวันได้นะในช่วงตอนเช้าได้ คุณหมอที่เก็บไข่คนไข้ที่มาตอนเช้าก็สามารถมาทำการรักษาได้สะดวกง่ายมากขึ้นนะครับ อย่างไรก็ดีนะครับ อย่างไรก็ดี เทรนด์นะครับ เริ่มกลับไปสู่ natural cycle อีกครั้งหนึ่งนะครับ เทรนด์เริ่มกลับไปเมื่อสมัยหลุยส์บราวน์เมื่อ 40 ปีที่แล้ว เหตุผลว่างี้ครับเขามี 4 เหตุผลใหญ่ๆนะครับ ว่าการทำเด็กหลอดแก้วโดยใช้โปรโตคอลปัจจุบันนั้นนะครับทำให้เกิด 4 ปัญหาดังนี้ อันที่1นะครับทำให้เกิดท้องแฝดเยอะมากขึ้น หรือ multiple pregnancy เพิ่มมากขึ้น เหตุผลเพราะว่าเวลาเราย้ายตัวอ่อนเราย้ายหลายตัวอ่อนนะหลายตัวอ่อน ใส่หมอยังทันสมัยที่ใส่ 4 ตัวอ่อนอยู่นะครับ ซึ่งใส่ 4 ตัวอ่อนแน่นอนก็มีโอกาสแฝด4นะครับ ซึ่งใน ยุโรปตะวัน ตกยุโรปตะวันตกมีกฎหมายว่าเขาให้ใส่ตัวอ่อนทีละ 1 ตัวอ่อนนะครับเป็นกฎหมายเลยนะเป็น regulation เป็นกฎที่ควบคุมออกมา แต่ว่าในยุโรปบางประเทศเนี่ยก็ยังให้ใส่มากกว่า 1 ตัวอ่อนได้นะครับ แต่อย่างญี่ปุ่นเนี่ยใช้ SET นะ Single Embryo Transfer ก็คือใส่ตัวอ่อนเดียว เหตุผลตอนที่เขาทำกฎหมายนะ เขาอะคุยกับหมอเด็ก เขาคุยกับหมอเด็กเลย ซึ่งหมอเด็กแบบรับไม่ได้อะให้เกิดเด็กแฝดขึ้นมา และเราก็รู้ของเราเองแล้วว่าโรคภาวะนี้เป็นภาวะที่หมอ ควบคุมได้ตั้งแต่แรก ย้ำอีกทีนะเป็นภาวะที่ควบคุมได้ตั้งแต่แรกถ้าเราใส่1ตัวอ่อนนะโอกาสที่จะเป็นท้องแฝดมันน้อยมากๆคือเขาจะแฝด ด้วยตัวของเขาเองนะครับแต่ถ้าเราใส่จำนวนมากกว่านั้นแน่นอนเป็นสิ่งที่มือเราทำแล้วเด็กแฝดที่เกิดมาเนี่ยนะครับมีภาวะแทรกซ้อนเกิดขึ้นได้เยอะนะครับเช่น แม่อาจจะเป็น คลอดก่อนกำหนดนะครับเด็กออกมาไม่แข็งแรงนะแม่เพิ่มความเสี่ยงเป็น ครรภ์เป็นพิษนะครับอย่างนี้เป็นต้น โอกาสตกเลือดหลังคลอดต้องผ่าตัดคลอดอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นภาวะแทรกซ้อนจากการที่เป็นครรภ์แฝดนะครับ ซึ่งย้ำอีกทีนะ เราป้องกันได้อันนี้อันที่หนึ่งอันที่สองนะครับเขาบอกว่า คอนเซปต์คือจริงๆแล้วเนี่ย คนเรานะผู้หญิงเราเนี่ยนะครับสามารถสร้างตัวอ่อนได้ดีรอบนึงเนี่ย 2-3 ตัวอ่อนเท่านั้นเองไม่ว่าจะไข่เป็น10ใบ20ใบ แต่ตัวอ่อนที่ดีจะมีประมาณแค่ 2-3 ตัวอ่อนนะครับตัวอ่อนที่เหลือเรา ออกมาแล้วเนี่ยถ้าตรวจทางพันธุกรรมแล้วเนี่ยมักจะเป็นพันธุกรรมที่ผิดปกติคือคอนเซปต์ก็คือว่าเราเร่งไข่ที่ไม่มีคุณภาพออกมานะครับได้จำนวนเยอะจริงแต่คุณภาพไม่ได้พอโตเขาก็โตต่อไปไม่ได้พอปฏิสนธิ เขาก็เจริญเติบโตต่อไปไม่ได้อีกนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วไม่จำเป็นที่จะต้องได้ไข่เยอะนะไม่จำเป็นที่ต้องใช้ยาเยอะนะครับอันที่3นะคะการที่ได้ฟองไข่เยอะๆเนี่ยนะครับอาจจะทำให้เกิดภาวะที่เรียกว่า OHSS นะ OHSS นะครับซึ่งภาวะนี้เนี่ยอาจถึงเสียชีวิตได้นะครับซึ่ง severe OHSS เนี่ยเกิดขึ้นได้ประมาณ 2-4 ต่อการกระตุ้นไข่1ครั้งนะครับ ลักษณะอาการก็จะมีน้ำในท้องเพิ่มมากขึ้นนะมีภาวะอืดแน่นท้องบางคนมีปัญหาลิ่มเลือดอุดตันที่ขานะครับเคยสรุปว่าเคยมี การเสียชีวิตจากภาวะนี้มาแล้วนะครับซึ่งภาวะนี้ เป็นภาวะที่ป้องกันได้อีกเช่นกันเป็นโรคหมอทำอะไรใช้คำนี้เป็นโรคหมอทำเพราะฉะนั้นถ้าหมอใช้ กระตุ้นไข่ให้ได้จำนวนที่เหมาะสมนะครับ ใช้ antagonist protocol นะครับ ใช้การแช่แข็งตัวอ่อน แล้วค่อยไปย้ายรอบหน้า ภาวะนี้เนี่ยจะแทบจะเป็นศูนย์เลยซึ่งในทั่วโลกเนี่ยก็บอกว่าเราจะเป็น zero free OHSS นะครับนะ อันสุดท้ายนะครับคือว่าการที่เราได้ ไข่เยอะๆนะครับ จะทำให้เกิดความสัมพันธ์ระหว่างตัวอ่อน กับตัวเยื่อบุโพรงมดลูกเนี่ยที่ผิดปกติไปเพราะว่าฮอร์โมนที่เยอะมากขึ้นเรื่อยๆของร่างกาย จะทำให้เยื่อบุโพรงมดลูกเนี่ยแก่ กว่าอายุครรภ์จริงกว่าอายุวันจริงๆนะไม่ใช่อายุครรภ์อายุวันจริงๆนะครับ โอเคเพราะนั้นแต่ถ้าสมมุติว่าเราใช้ยาไม่เยอะนักนะครับพวกนี้เนี่ยจะไปด้วยกัน นะครับเยื่อบุโพรงมดลูกก็จะค่อยๆแก่ไปตามวันเวลาปกตินะจะไม่เกิด advance เน้นเข้าใจคำนี้นะไม่เกิดการนำไปข้างหน้าของตัว เยื่อบุโพรงมดลูกนะครับอ่ะหมอจะพูดง่ายๆเหมือนกับว่าจริงๆอายุตัวอ่อนประมาณ3วันแต่ว่าอายุของโพรงมดลูกไป5วันแล้วอย่างเงี้ยนะครับอันนี้เนี่ยมันก็เกิด non synchronize คือไม่ไปด้วยกันทำให้พอเวลาฝังตัวก็ฝังไม่ได้นะนี่คือ4เหตุผลหลักๆบอกว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้นเนี่ย การกระตุ้นไข่แบบใช้ยาเยอะๆนะครับ ก็อาจจะไม่ได้มีความจำเป็นแล้วกลับมาที่เป็น natural cycle IVF นะครับการทำเด็กหลอดแก้วโดย หลักการธรรมชาติอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมไข่ใบเดียวก็พอนะครับใบเดียวก็พอ เพราะว่าธรรมชาติเนี่ยเลือกสรรสิ่งที่ดีที่สุดนะไข่ที่โตมาเป็นไข่ที่มีคุณภาพที่สุดอยู่แล้วการเกิด advancement ก็ไม่มีนะครับการที่ใช้ตัวอ่อนตัวเดียวนะครับก็ไม่เกิด ท้องแฝดนะครับแถมใช้ยาน้อยด้วยนะครับราคาถูกลงนะครับภาวะแทรกซ้อนจากการ ได้ฮอร์โมนเยอะ OHSS ก็ไม่มีนะครับเนาะก็นี่ก็เป็นข้อมูลที่เล่าสู่กันฟังว่าอ๋อทำไมคอนเซปต์ของ Natural Cycle IVF ถึงได้กลับมานะครับ โอเคโอ้ย10 นาทีกว่าเหมือนกันนะครับ มีคนถามอยากได้แฝดนี่ สร้างได้แต่เสี่ยงผิดปกติแล้วแน่นอนครับเขียนไว้เลยทุกตำราเขียนไว้ภาวะแฝดเป็นภาวะผิดปกตินะครับ โอ้ครั้งที่แล้วได้แฝดนะคุณณลานะครับ เหลือทอน2ตัวลองคุยกับคุณหมอเขาไว้ก็ย้ายตัวเดียวครับเราทำ SET เขาเรียก Single Embryo Transfer เนาะโอเคคุณสมเกียรติสวัสดีครับตัดท่อนำไข่แล้วมีลูกได้ไหมมีได้นะครับแต่ต้องทำเด็กหลอดแก้วแหละคงท้องเองไม่ได้ คุณละวิวานสวัสดีครับเพิ่งเจอกันเมื่อ2วันนี้เองเนาะ โอเคกินยาคุมฉุกเฉิน11 เม็ดต่อเดือนเสี่ยงมากแค่ไหนครับวัยรุ่นยังกินยาเหรอโอ้โห ก็เสี่ยงอ่ะเสี่ยงเลือดออกผิดปกติแน่นอนนะครับ โอเคก็ขอบคุณทุกท่านนะที่อยู่ด้วยกัน ดึก <laughs> นะครับเที่ยงคืนครึ่งแล้วนะครับผมก็เหมือนเดิมนะครับถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็รบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับผมแล้วเราก็จะ พยายามสร้างสรรค์คลิปดีๆอย่างนี้อีกนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับและไงเราพบกันนะครับการแพทย์แปดนาทีเพราะสุขภาพที่ดีเริ่มต้นที่ตัวเราเองครับผมสวัสดีครับ